ทักทายสบายดีสวัสดีพี่น้องของไยเมื่อสักูสกคนอยู่กับสองบ่าวติงบ่าวเหล่าใส่สมบูรณ์แสดงกวามอบถือักแพงมาอยังพี่น้องฝั่งไทยฝั่งเหล่าแล้วก็อยู่ต่างประเทศน้ำเดอ้อมื่อนา้ภาพเบิองเส้นทางเลขที่13ไต่อยู่บาทป่าไลเมืองท่าประบาทแข่งบริกรรมใสทั้งสายมือเฮานี่เป็นเส้นทางเขาสู แขวงใส่สมบูรณ์อันนี้คือเส้นทางเล็กที่สามไปในปัจจุบันเป็นเส้นทางหลวงของประเทศลาวมาดิงสีผ้าละสุมเบ่งบรรยากาศบรรยากาศ,กาศตอนเสาร์พี่น้องเวลาหกโมงสามสิบนาทีนะ เนี่ยสัญญาณขึ้นไปท,ท,ทั้งขัวพี่น้องเลยอันนี้คือเส้นทางหลวงเนอะพี่น้องเลยเส้นทางหลวงทางเลขที่13ไตมีอยู่สี่เลนขัวแขกด้านหน้า มันอีรู้สึกว่าหนาวพี่น้องเลยมีหมอกลงมืัอนี้มีหมอกลงเนาะโมเมนต์ควันพีเอ็ม,มอลเยมมลเยที่ว่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ว่าสร้างเป็นระยะเนาะ,นาะยังบ่ทันสำเร็จเถอะพี่น้องเลยจะแล้วอยู่แถวเขต ทาพระบาทนี้ทาพระบาทนี้ถี่ว่าสำเร็จแล้วแถวบนนี่นะแต่ว่าลทางทั้งทางแขกลงไปแหละทางยังยังเป็นทางแดงอยู่พี่น้องยวมาติ่มสีฟ้ามาเบิง่งนบรรยากาศปรับปรุงไปเถอะละเล็กละหน่อยพี่น้อง เส้นทางนี่บัดสิหอดในวิ่งก็เป็นลำหนึ่งอได้นี่มาสิหอดแต่ก่อนโดกันก็เป็นแบบหนึ่งอีกเป็นเส้นทางที่หยากรลไงฮะเป็นคุมเป็นบอพี่นน้อกเลยขัวน้ำเห่อเนี่ยทางหน้าป้ายเขียนใส่ว่าใส่สมบูรณ์ร้อยกิโลเมตรปากสัน ห้าสิบสามกิโลเมตรถ้าว่าเส้นทางเป็นแบบนี้จนหอดแต่เนื้อหอดไตเนี่ยโอ้ก็จะเป็นการดีพี่น้องเลยแต่ว่าการล่อหลุดไปเนาะเบงเบงเป็นพันนาไปเอละกาวเอลรกาวพี่น้อง าปาไหเป็นทางปูยางพี่น้องยางแอสฟัลต์สองสัน ทางดีเลยพี่น้องแถวนี้โอ้ตักแทปากสั้นขึ้นมากนะเขาขี่รถขึ้นมากผมรู้สึกว่าเป็นทางลีบมาเลยเนาะทางดีเลยดีกว่าอยู่นครหลวงเวียงจันอีพี่น้อง ากาศหนาวเด้อเหมือนีเด้ออุณหภูมิสิบสิบเก้าองศาพี่น้องเอ้ฝุณสายหมอกเหมือนนะน้ำก็บน้ำน้อยเนาะอยู่นี่น้ำเบาใหญ่พี่น้องเอ้ยอยู่นแต่ว่าบางจุดบางบ่อนก็มีการก่อสร้างอยู่พี่น้องเอ้ยปัวแปลงทางนี้สร้างขึ้นมาได้ประมาณ สองปีนี่ยนะพี่น้องเมื่อก่อนเป็นเส้นทางเล็กที่สิบสามไต่เนาะทางจะแคบแบบนี้แหลนะเนาะอันนี้อยู่บริเวณขวามันจะแคบแน่นอนแหละมันจะแคบเนาะแล้วเพิ่นขยายเส้นทางออกขยายเส้นทางออกเนาะพี่น้องเป็นสีเลนกลวงกลวงกวัวเกา แถ่นี้เคือบ้านปลาไหลคือน้องขั้วนำหี่เนะาะตัวกายมาองยหญมองนี้มีบอนจับความไีวเลยขาแลนเกินกับปับใหม่อีกมีเครื่องจับความไววอันตโนมัติ อ okay. ันนี้คือเส้นทางเลขที่13ไตในปี2004เด้อพี่น้องเอ้ยบอติงพามาอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยเป็นเส้นทางเลขที่13หรือว่าเส้นทางหลวงของประเทศลราเซียงว่าเพิ่อนยักก่อสร้างเฮ็ดเน่าแต่เนื้อหัวไตเลยแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วในแขนงบอร์ราเซย์เนาะถือว่าแขนงบอร์ราเซย์ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ แต่ว่าลงแขมบลิกำไส้ไปทางแขขมวนยังยังเป็นยังบนท่านในเห็ดแล้วพี่น้องการที่ว่าการเดินทางก็ยังล่าสะแน่การเดินทางจากภาคใต้มาแขมิจันเนาะการทีว่าใส่เวลาด่วนพอสมควรทางวาสางสาเร็จแล้วขาดว่าใส่เวลาจำบดุลพี่น้องในการเดินทางการเดินทางก็จะสะดวกสบายหลายขึ้นกว่าเกา่าเนาะอยากเห็น อยากเห็นเพิ่นเห็ดสำเร็จไปไหวพี่น้องทีนี้พี่น้องเลยอันนี้คือบรรยากาศเนาะบอติงพามา,าเปิดเบืองเขาเผาเลยสำหรับคียเวิร์นี่กับสิ่เพี่สนีพี่น้องเลยดได้มาคลย์เวิรนี้กับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจบอติงเลยเด้อใจทุกท่านที่ติดตามสุม ขอ,อกันคิปหนะ้าเมื่อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี